เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Toon's Friends 7812กันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Escape Evil Step Mom Obby ในเวอร์ชันใหม่กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง คลิปนี้นะครับผมไม่ได้อยู่กับเพื่อนคนไหนเนาะก็คือผมนะฮะอยู่ตัวคนเดียวนะฮะผมก็คือยังไม่มีใครตื่นนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็อัดค่อนข้างที่จะเช้ามากนะฮะตอนนี้คืออัดเวลาประมาณ8:17 นาทีเนาะ คือแบบว่ายังเช้าอยู่เนาะยังไม่มีเพื่อนคนไหนตื่นเนาะโอเค ก็ไม่รู้ตื่นกันแล้วหรือยังนะแต่ว่าเห็นบางคนออนไลน์แล้วเนาะโอเคไปกันเลยดีกว่าไปมานะครับโอ้โห ข้างหน้านะฮะผมก็กระโดดไปเลยดีกว่านะฮะฮึบชุบโอเคกระโดดมาฮึบ เฮ้ยน้ำโอ้โห ตายตั้งแต่เริ่มเลยเหรอเนี่ยโอเคฮึบ ชึบชึบ ชึบชึบอ่ะชึบคือมันมีก็เหมือนเก้าอี้ที่เป็นพังๆด้วยเนาะ คือแบบนี้นะฮะผมคือเห็นเป็นเอ้ยมีต้นไม้แบบว่าจิ๋วๆด้วยนะฮะ ซึ่งคืออยากจะบอกทุกคนว่ามัน คือมันเหมือนมันมีไม้ที่พังๆด้วยนะครับเอ้ยมีแฉะ ซอมบี้ด้วยเหรอเนี่ยโอเคนะฮะเฮ้ยตรงนี้เอาตายตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ยโอ้โหตายอย่างไวโอเคอันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะเรียกว่าแม่น้ำดีไหมเอ่ยผมว่าไม่เรียกว่าแม่น้ำดีกว่านะครับผมซึ่งแบบนี้อุ้ยตะกี้เห็นเข้ามา2คนใช่ไหมท่านผู้ชมทำไมตอนนี้มีเหลือผมอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> โอเค ช่างมันนะฮะเดี๋ยวก็อีกไม่นานก็แมปนี้ก็อาจจะดังนะครับผม ผมขอไปเลือกนี้เอา <laughs> เลือกผิดนะฮะผมเอาเลือกอันนี้นะฮะผมโอเคเดินไปเลยนะฮะส่วนอันนี้นะฮะผมก็ทำการกระโดดไปเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมโอ้โหบรรยากาศค่อนข้างสวยเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเกมมาริโอเลยนะเนี่ยเห็นเห็ดด้วยเหรอเนี่ยโอเคไป กระโดดดีกว่า ชื่อเอ้ยมันมีดอกไม้สีม่วงด้วยนะฮะโคตรโคตรหวานเลยนะฮะผมโคตรหวานแหววเลย โอเคปึ๊บเอ้ย มันเหมือนคล้ายๆเกมมาริโอเหมือนกันนะเนี่ยก็คือเหมือนว่า มันมีหินด้วยนะฮะแล้วมี กำแพงที่แตกๆเป็นรูด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็กระโดดมาชึบ ชึบชึบมีดอกบัวด้วยโอ้โห เฮ้ยมันเรียกดอกบัวหรือมันเรียกดอกไม้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะโอเค ต่อมานะฮะผมตรงลาวากระโดดมาเลยดีกว่านะฮะมีลาวาด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหว่าลงไปคงเท่ากับตายนะฮะท่านผู้ชม โอเคกระโดดมาโอเคแล้วก็เดินตรงบันไดมาเรื่อยๆเลยนะครับผมชึบ แล้วก็กระโดดตรงแผ่นไม้นะฮะตรงนี้ชึบ ปุ๊บโอเคกระโดดเฮ้ยกำแพงหายดิครับท่านผู้ชมต้องรีบกระโดดไปนะครับเนี่ยเฮ้ยเกือบไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมโอเค ต่อมานะฮะไอ้ตรงนี้นะฮะเหมือนจะเป็น หนามนะฮะแล้วก็ข้างหน้านะฮะจะเป็นที่กดโอเคกดเลยกดเลยกดสิโอเค มานะฮะต่อไป ว้า ตาแกเริ่มไปแล้วเนี่ยชึบ ชึบกระโดดมาชึบชึบชึบ โอเค ตอนนี้นะฮะเหมือนผมก็มาอยู่ตรงส่วนไหนสักที่หนึ่งนะฮะ โอเคตอนนี้นะฮะอยู่ตรงจุด checkpoint แล้วนะฮะ ผมจะต้องทำเหมือนผมนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่ห้องไหนสักห้องหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องทำการมุดท่อกลับไปเนาะโอเคแล้วเรามาทำการมุดท่อกลับไปเลยดีกว่านะฮะผม โอเคไปทางซ้าย ชึบเอ้าเดี๋ยวง่ายจังนะฮะ มันก็ไม่ใช่เขาวงกต100%นะฮะผมเอ้ย มาอย่างไวอุ้ยมาเกิดตรงนี้แล้วเหรอโอเคนะฮะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทำการนะฮะเดินไปเรื่อยๆเลยนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ stage ที่10แล้วนะฮะโอเคซึ่งมีใครพิมพ์มาบ้างเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแล้วจะไปทางเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้นะฮะผม โอเคเดินไปเลยชึบ ชึบชึบชึบรอสักครู่หนึ่งนะฮะผม โอเค โอ้ มันไวมากเลยนะฮะท่านผู้ชมโอเคนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงไอ้ตรงที่ผมตายแล้วนะฮะอุ๊ย หรือว่าผมสงสัยผมคงจะไปไม่รอดนะฮะ ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค กระโดดมาเลยเอ้ย ตายอีกแล้ว เอาใหม่นะฮะกระโดดมาชึบ ชึบชึบเอ้ย ผมเห็นลมนะฮะก็กันไว้ก่อนเนาะ โอเค เรียบร้อยผ่านแล้วนะฮะผมต่อมากระโดดมาตรงนี้นะฮะมันคล้ายๆท่อน้ำเหมือนกันนะเนี่ยโอเคฟึบโยนลงไปฟิว ขยับตรงโถส้วมนะฮะเขาบอกขยับตรงโถส้วมโอเค โอ้โหกระโดดมาตรงทิชชู่นะฮะข้างมีทิชชู่ใหญ่ทิชชู่เล็กทิชชู่กลางนะฮะผม โอ้โห โอ้โห ข้างหน้านั้นนะฮะผมรีบกระโดดไปเลยดีกว่านะฮะใครที่กินข้าวอยู่นะฮะช็อตนี้ก็สามารถ skip ไปได้นะฮะ โอเค โอเครีบไปโดดดีกว่าโอเค ตอนนี้นะฮะผมมีคนที่ชื่อเจมส์นะฮะเข้ามาใน map นี้กับผมด้วยนะครับ แต่ทำไมน้องเจมส์นะฮะผมใส่ skin เหมือนผมเลยดูสิครับโอ้โห แต่ไม่เหมือนก็คือยังไม่มีแว่นเนาะโอเค เรียบร้อยเอ้าจบ map แล้วเหรอโอเคนะฮะก็คงจะจบ map ไว้เพียงเท่านี้เลยนะฮะโอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเกมนี้ก็ขอฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน